แม่หน่อยยังอึ้งฟังคำพูดน้องอุ๋งอิ๋ง เหมือนคนโบราณจริงหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เฮ้ยก็ได้
พ่ออยากได้อันนั้นเขาจะเอาลิงมาเล่นนะแม่ ตะกี้ พ่อทันอันนั้นบ่หนูทันอยู่เดี๋ยวหนูทันอัน
พอทัน
หนู
แม่นที่เพิ่นขี่รถมาแล้วเพิ่นก็มักมากลางอยู่อันนั้นแม่
เอาลิงมาเต้นนะ
เอาลิงมา
เอาลิงมาแสดง
เอาอันนั้นมาแหลกไข่เอาอันนั้นมาแหลกไข่นั่นน่ะ
โอ้ยบ่เคยเห็นบ่ทัน
พอทัน
แม่นั่นแหละมันบอกให้เต้นเปิดเพลงเพิ่นก็มันก็เต้น
ใส่ชุดให้ลิงพ่อ
ทันอยู่ดิ พ่อกันนั้นอยู่เหรอ
พอ
เอาบ่ทันอีหลีบ่เคยเห็น
แสดงลิง มันเป็นหลายตัวเดี๋ยวเป็นสิบ
ผู้เฒ่า
มาน้ำรถ
ทันอยู่เดี๋ยว
เอาให้ลิงเกาะไว้ยังไง
เอาลิงมาเล่นยามไปหนู
แสดงคือยังเป็นละครเป็นหนังเป็นเรื่องเลยเด็เป็นเรื่องเล่าเลยแสดง
ไปเอาลิงเห็นยังนี่สองตัวนี่เต้นไปเลยตัว
เออ สองตัวนี้เต้นกันแต่ยังหัวแล้ว
ล้างมือ
เอามันมีโอเลย
อันนี้เลย มือวิ่งเลย
มันคือหยังโอ
หัน
โอ้ชัดเลย
โอไปว่าขันบอก
กะโอ มันต้องเอิ้นกะโอ
เดี๋ยวเขา
เอิ้นจะว่าโอ
กะโอ
ขันบ่แม่นบอก
ขันเป็นภาษา
รู้จัก
แล้วแต่คำบอก
โอนี่ที่มันเป็น
โอ โอแบบกลาง
แต่ว่าถ้าเป็นขันเนี่ยมันจะเป็นพลาสติก
อุ้งอิง
กะโอแล้วกระบวย
ขอดมาจากไส
เขาโอ้ก็ถูกแล้วบางทีโอ้โอ้
ไม่ ไอ้ที่เป็นกะลาต่างนั้นเขาเรียกอะไร
โอ้ย
กระบวย
ขัน
เอาแล้วโอนี่คืออะไร
ก็นั่นแหละเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลยเพิ่งได้ยิน
ปกติเขาเอิ้นกะโอ แต่ว่าหลาเอิ้นแต่ว่าโอชื่อเขาโอเนี่ย
ทำไม่หลุดเนาะ กับโอ้กับไม่หลุดกับไม่หลุด
ก็เอิ้นกะโอ
แม่บ่เคยได้ยิน
คำศัพท์ของมันน่ะคือกะโอ
กะโอ
แต่ว่าคือ แมนความหมายคือคันนั่นแหละแต่ว่าตัดกะออกแต่ว่าโอ
กะขัน
พอโอเนี่ยโอมันบอกไงเนี่ย
กะโอแม่น
มันจะไม่หลุดจะประมาณใจ
มันบ่แม่นหรอกครับวัยรุ่นน่ะบ่เคยได้ยินเพราะเทื่อ
ใช่สมัยตั้งแต่ย่ายอายุ95ปียายพระเอิญ
อืม
ที่ถวด
ตอบบ่ได้
เอาก็กับพ่อก็บอกทุกคนเลย
บ่มีดอก ขันก็ว่าขัน
มานีมานาหลักท่านสมุดอันหนังสืออ่าน
เฮ้ย
อันมานีมานาปิติชูใจสมคิดดวงแก้วทันหนังสือยังอ่านอยู่
มีสีทอง
ปิติชูใจ เราไหนแก้วกล้า
อีหลีแล้วบ่ได้กี่ตัวละทันอีหลี
อุ๋งอิ๋งไม่ใช้เงินนี่ มันสิคือ พวกเกจิแบบว่าใหญ่ๆนะ ผ่านมือแล้วก็ไป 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 มันแบบบอกไม่ถูก เด็กเด็กขนาดนี้ต้องใส่แล้วล่ะ iPhone 17 แม่ซื้อรถเก๋งให้แน่ แม่นู่นนี่นั่น อันนี้ไม่นางไม่เอา อุ๋งอิ๋งวันเกิดอยากกินอะไร ที่เสี่ยนนท์ถามน่ะ ใครจำได้ ผมขนลุกเลยนะ ลาบเทาใส่หมักหอย งงไหม ขนลุก ข่อยเอ้ยบ่เว้าดอก ลาบเทาใส่หมักหอยอ่ะ ต้มอึ่งอ่ะ หมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดซั้น ข่อยบ่คิดเด้อข่อย ข่อยบ่คิดเลย มองเห็นภาพเลยนะ บางคนก็พู้นแหล้ว โอ๊ย ชาบู พิซซงพิซซ่า แต่แม่ใหญ่นี่บ่ แม่ใหญ่นี่ แม่ใหญ่อยากกินลาบเทา ไปเล่นอยู่บึงกาฬวันนั้น นางเว้าออกคลิป ออกคลิปผมเฮ้ยใช่เลยอยากกินลาบเทา เขายกลาบเทามาให้สองสามหม้อครับพี่น้อง อยู่บึงกาฬวันนั้นนางก็กินนะครับ นางกินเอากินเอา อยากกินลาบเทานางว่า นางกินเอาว่าซั่น นางเป็นคนโบราณ ใครสังเกตเห็นอุ๋งอิ๋งเดินไหม อุ๋งอิ๋งเดินไม่เหมือนวัยรุ่นนะ อุ๋งอิ๋งเดินเหมือนคนแก่หลังค่อมนะ อย่างอุ๋งอิ๋งจะเดินไม่เหมือนผู้หญิงเลยนะ อุ๋งอิ๋งเดินเหมือนคนเฒ่าๆ อยากกินก้อยเนี่ยมันรุ่นใดล่ะ มัน อุ๊ย ขนลุกเศร้าอะ ไม่พูด สาธุ บ่เว้าแล้ว ข่อยขนลุก
แม่จะถ่ายรูปให้หมอนอิงถ่ายให้นะแม่ เอาส่งโทรศัพท์ รู้จักหมอนอิงไหมอ่ะ หมอนอิง
อยากเบิ่งติดตามตั้งแต่ที่แรกว่า
นี่เดี๋ยวให้หมอนอิงถ่ายให้นะ
ได้จ้า
สาวรุ่นใหญ่บ่ อ๋อ
ครับพี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วมีความรู้สึกกันว่าจั่งใดแหน่เนาะครับผม ต้องย้ำอีกครั้งพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกอย่างเนาะครับผมเนาะเป็นความเชื่อส่วนตัว ความเชื่อส่วนบุคคลพี่น้อง เชื่อไผเชื่อมันเนาะครับผมเนาะเราไม่ได้บอกว่าอีหล่าน้อยคือไผ อุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋งนั่นแหละพี่น้อง แต่บางสิ่งบางอย่างเนาะครับผมเนาะที่อีหล่าน้อยเฮาเว้าออกมาแสดงออกมาพี่น้อง บางคนฟังแล้วยังอึ้งเนาะครับผมเนาะบางคนอาจจะบ่ได้เคยได้ยินคำนี้มาแต่โดนแล้ว แต่พอได้ยินอีหล่าน้อยเฮาเว้าออกมาเนาะครับผมเนาะมันก็เลยรู้สึกแปลกน้องไปรู้จักคำนี้มาแต่ใดน้องไปเคยฟังคำนี้มาแต่ใด บางคำเนาะครับผมเนาะวัยรุ่นสมัยนี้บ่รู้จักด้วยซ้ำวัยรุ่นสมัยนี้บ่เคยได้ยินด้วยซ้ำสำหรับตัวบ่าวอีสานเองเนาะครับผมเนาะตอนนี้ก็อายุ 30 กว่าแล้วพี่น้องคำว่ากะโอเนี่ยบ่าวอีสานยอมรับเลยว่าบ่เคยได้ยินอีหลี แล้วก็ละครลิงเนาะครับผมเนาะที่มาเล่นตามหมู่บ้านบ่าวอีสานว่าต้องย้อนกลับไปประมาณเกือบ 30 ปีคืนหลังพี่น้องจั่งมีจั่งทันเนาะครับผม ถ้าคนอายุ 30 ขึ้นเนี่ยบ่าวอีสานเชื่อว่าทัน แต่อีหล่าน้อยเฮาไปเห็นมาจากใดซั้นเดะหลายคนก็เลยสงสัยหลายคนก็เลยงงกันเนาะครับผมเนาะส่วนเรื่องหนังสือพี่น้องมานีมานะในตามคลิปเนาะครับผมเนาะหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์นั่นล่ะพี่น้องอาจจะเป็นฉบับปรับปรุงหรือเปล่า น้องอาจจะได้อ่านในห้องหนังสือหรือเปล่า อันนี้ก็มีความเป็นไปได้เนาะครับผมเนาะแต่ในคลิปอีหล่าน้อยเฮาบอกว่าอีหล่าน้อยเฮาเคยเรียนแหมพี่น้องหลายคนก็เลยงงเนาะครับผมเนาะว่าอีหล่าทันอยู่บ่อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกๆเนาะครับผมเนาะจากคำเว้าของอีหล่าน้อยเฮาและก็คลิปของพ่อกานต์ชัยเนาะที่เว้าถึงอีหล่าน้อยเฮามักกินของแปลกๆเนาะครับผมเนาะจะบอกว่าของแปลกก็บ่ได้พี่น้องต้องว่าของสมัยโบราณเนาะครับผมเนาะที่ต้องเป็นผู้เฒ่าสมัยโบราณเท่านั้นที่จะมักกินลาบเทาก้อย แกงเห็ดจั่งซี้เนาะครับผมเนาะอีหล่าน้อยเฮามักแรงต้มอึ่งแบบนี้พี่น้องเด็กรุ่นนี้เนาะครับผมเนาะแทบจะบ่ได้กินกันเลย แทบจะบ่มีผู้ใดกินกันเลยก็ว่าได้แต่กลับเป็นสิ่งที่อีหล่าน้อยเฮามักกินเนาะครับผมเนาะและอีกอย่างหนึ่งในคลิปนี้พี่น้องนั่นคือ เป็นหยังผู้เฒ่าผู้แก่คืออยากมาหาอีหล่าน้อยเฮาคืออยากเห็นอีหล่าน้อยเฮาทำไมน้องถึงเป็นที่รักของผู้เฒ่าผู้แก่ อันนี้ก็แปลกคือกัน พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้บ่าวอีสานก็จะย้ำเตือนอยู่เสมอเนาะพี่น้อง การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน และคลิปนี้ก็ย้ำอีกครั้ง ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม